Round two game two びっくり箱กองหันษา
ครับ
มา
เชิญทางนี้เลยเชิญเลยครับ
สบาย
ในกล่องหรรษาของเราทั้ง 5 กล่องนี้นะครับผมเรามีคูปอง Killer Karaoke อยู่ ก็ไม่รู้ล่ะจะใช้อวัยวะส่วนไหนของร่างกาย
โอ้ย
เอามันออกมาให้ได้ ชาฮับครับ
ครับผม
ถอยไหม
ถอยไปไหนแล้วครับ
แสดงว่าไม่ถอย
<laughs> ไม่ถอยครับ
เอาไม่เป็นไรเอาแว่นใส่ไว้เอาแว่นใส่ไว้
อ้าวชาฮับครับพร้อมหรือยังที่จะพิสูจน์
พร้อมครับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอร้อง อย่าหยุดร้อง
โอเคครับ
ขอมอบเวทีนี้ให้กับชาฮับพร้อมกับเพลงนิดหนึ่ง
นิดนึงนะอย่าเยอะนะ
Killer Karaoke สตาร์ท
เราต้องคิดดีไว้ อะไรวะ เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้คนเราตาบอด เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้หัวใจ เรามีความสุข แต่ตัวฉันคิดว่าความรักทำให้เรากลายเป็นเด็ก นี่เราเช้าเย็นจะอยู่กันได้ไม่มีงอแง ไม่มีข้อยกเว้น คนมีความรักมักจะดูได้ ลงไปนิดนึง ว้า รักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแม่ตะวันเสือ อย่างที่ฉันตา ยังนิดนึง คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึงอ่ะ คนมีความรัก หน้าตาบึ้งตึง มีความรักมักจะไม่ทำแม่ตะวันเสือไม่เอาแล้วอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้แต่มันใจแม่งอนิด
เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้นชาฮับ
ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ผมทำอะไรลงไป <laughs> ผมขอโทษ
เดี๋ยว คุณกลัวเหรอสัตว์พวกนี้
โอ้นั่นของจริงของปลอมเนี่ยโอ้โหหางกระดิกด้วย โอ้ย
โอ้ กลัวอะไรขนาดนั้น
โอ้ โห ผมบอกตรงเลยผมขึ้นมาผมไม่เห็นเงินสักบาทเลยผมเห็นแต่ตัวพวกนี้
รายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง